หลายคนงงประโยคนี้นะครับว่าตีความว่าอย่างไรก็บอกว่า ax กำลังสองบวก bx บวก c เท่ากับ0เนี่ยอันนี้เรื่องสมการกำลังสองเนาะเขาถามว่ามีคำตอบในระบบจำนวนจริง เมื่อไหร่ ครับมีคำตอบในระบบจำนวนจริงเมื่อไหร่ พี่ป๊อปสอนพวกหนูวิเคราะห์สมการนี้ก่อนปกติแล้วเนี่ยเจ้าสมการกำลังสองเนี่ยเรามีวิธีการแก้3วิธี วิธีแรกแยก factor วิธีที่2กำลังสองสมบูรณ์แล้วก็วิธีที่3คือใช้สูตรเราจะหยิบสูตรออกมาวิเคราะห์กันเด็กๆดูนะ เราจะต้องท่อง x เท่ากับลบ b บวกลบ root b กำลังสองลบ 4ac ส่วน 2a คราวนี้มีคำตอบแปลว่าอะไรมีคำตอบแปลว่าอ๋อใต้รูทนะครับต้องไม่ติดลบ เพราะว่าถ้าใต้รูทติดลบปุ๊บมันจะกลายเป็นลบ b บวกลบรูทลบตัวเลขพอรูทแล้วติดลบปุ๊บมันไม่มีคำตอบในระบบจำนวนจริงทันที ดังนั้น มันจะมีคำตอบก็ต่อเมื่อ b กำลังสองลบ 4ac เนี่ยไม่ติดลบ แต่คำว่าไม่ติดลบปุ๊บเนี่ยพี่ป๊อปแปลเป็นภาษาคณิตศาสตร์นิดนึงก็คือ b กำลังสองลบ 4ac เนี่ยจะต้องมากกว่าหรือเท่ากับ0มากกว่าก็ได้เท่ากับก็ได้เพราะว่าเท่ากับก็ไม่ได้ติดลบ เพราะฉะนั้นหนูต้องรู้เลยไว้เลยนะครับว่าถ้าจะมีคำตอบ b กำลังสองลบ 4ac ต้องมากกว่า0มากกว่าหรือเท่ากับ0โอเคนะครับเด็กๆก็ประมาณนี้เก็บไว้เพราะว่ามันออกข้อสอบของม.3 บ่อยอยู่